อ่ะต่อไปจะเป็น DXB นะคะ
DXB นะลูกค้าได้ตัดรอ
ตัวนี้จะเป็นโรงงานดูไบนะคะ รหัส ซี เอฟ กระสอบใหม่ จี สอง ค่ะ รหัส ซี เอฟ กระสอบใหม่ จี สอง ใครที่ชอบดีเซลเยอะ G Star เยอะ พี่ต้องเล่น DXB พี่ต้องเล่น DXB แต่ถ้าใครที่ชอบอของแรมีนูดี้มีบาเมงมีไบเกอร์อะไรพวกเนี้ยพี่ต้องเล่น อี พี แซด ทหารเปิดไปเมื่อกี้แล้วค่ะพี่ Green Army Mix เปิดไปเมื่อกี้
มาให้จีสตาร์เบลหลังมาตัวแรกประเดิมเลย
สองใบเทาอ่ะเบลหลังตอนเนี้ย หายากมาก
ให้ดูว่าแป๊บก่อน
พี่ พี่มือหนึ่งเออไม่ใช่มือหนึ่งกระสอบเบอร์หนึ่งอ่ะกระสอบเบอร์หนึ่งของ G Star ทหารเปิดไปแล้วค่ะพี่กระสอบแรกเลย
เบลหลัง เก้าหกโลเก้าหกด้วย
เอ่อ โลเก้าหกสองใบเทา กระสอบ G Star เบอร์หนึ่งเกรด A แปดสิบตัวตอนนี้สามหมื่นกว่าแล้วพี่สามหมื่นห้าแล้วค่ะ
โลเก้าหก
อืม G Star ตอนนี้หายากมากเลยค่ะ เกรด B เท่าไหร่ หมื่นแปดหรือหมื่นเก้าอ่ะแปดสิบตัว
โคตรสวยเลยตัวนี้
อืมสองใบเทาอ่ะอันเนี้ย
ใหม่มาก
รีวิวกระสอบนี้ก็ส่งฟรีนะลูกค้า กระสอบนี้ใครจะรับพิมพ์รอเรือหนึ่งเจ็ดนะรอเรือหนึ่งเจ็ดนะคะ
รอเรือหนึ่งเจ็ด
รีวิวส่งฟรีค่ะ รอเรือหนึ่งเจ็ดค่ะใครจะรับกระสอบนี้ ดีเซล G-Star ออกทุกสอบค่ะพี่
ดีเซล
ออกทุกสอบออกเยอะด้วย <laughs> ออกเยอะด้วยเออ แล้วก็ออกทุกสอบด้วย
ดีเซลตัวแรกลูกค้า
เบอร์หนึ่งถ้ามีลงแจ้งนะครับ
ล็อกรถให้หน่อย
นี่ตัวนี้ต้องมีราคากว่าตัวเมื่อกี้
โอ้
ไซส์ดีกว่าตัวเมื่อกี้
ตัวนี้ได้เกินกว่าสองใบเทา ตัวนี้ได้เกินกว่าลูกค้ารอเรือหนึ่งเจ็ด
ราคาอยู่ที่ไซส์ด้วยไซส์ดี
ใช่ราคาอยู่ที่ไซส์ โอ้ตัวนี้มันทำมันทำมันทำอันนี้สวย
นี่สวยมากข้างหลังใหม่มาก
โอ้ยใหม่มากเลยพี่ใหม่มากใหม่มาก เหมือนงานมันแบบแทบจะผ่าน ผ่านน้ำน้อยมากพี่ ผ่านน้ำน้อยมากค่ะ
สองตัวแล้วก็สอบนี้โลเก้าหก
โลเก้าหกออกสองตัวแล้วค่ะ กระสอบนี้รอเรือหนึ่งเจ็ดพี่ นี่ดูดิ ป้ายอย่างสวยเลย ดู พี่อนุชิตขอบคุณค่ะพี่สวยมากเลยอ่ะพี่
ขอบคุณครับ
สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย สวยมากเลยอ่ะ
นี่เราดูรุ่นเก่าตัวนี้เข้มมากเลย
โอ้โห เอช แอนด์ เอ็ม งานรุ่นเก่ารุ่นใหม่เขาไม่ทำป้ายนี้แล้วนะพี่ รุ่นใหม่ป้ายนี้เขาไม่ทำแล้ว
นี่รุ่นเก่าเลยป้ายหนัง ตัวนี้ก็มีเยอะเจ็ดแปดร้อยเนี่ย ในช็อปเผลอๆพันกว่าสองพัน นี่
สามพันกว่าบาทแต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นป้ายแบบอยู่ด้านในอ่ะ
อันนี้คือรุ่นเก่าเลยนะ
มัน เออมันไม่ใช่ป้ายแบบนี้ พี่ตีพี่ตีอะไรพี่ดูดิ นี่ นี่
หนูมาสองตัวเลย
อะไรอ่ะ
รุ่นเก่าเดนิม
โอ้ยงานป้ายหนังไม่มีแล้วนะพี่เนาะ ทุกวันนี้คือไปช็อป เอช แอนด์ เอ็ม คือเราจะไม่เจอ เอช แอนด์ เอ็ม ที่ทำป้ายหนังแบบนี้แล้วเนี่ยแบบเนี้ยไม่มีแล้วค่ะพี่เนี่ยเขาจะเป็นป้ายแบบไหนวะอยู่ตรงนี้ปะถ้าพี่จำไม่ผิดอยู่ตรงนี้ปะ
มันจะเป็นเล็กๆตรงเนี้ย
หรือว่าเป็นเล็กๆเล็กๆตรงนี้ใช่ปะ ตรงนี้ใช่ไหม
มันจะเดินขอบนี้พอดีเล็กๆเอสเอ็ม
อ๋อแต่ป้ายหนังแบบนี้ไม่ทำแล้ว กระสอบใหม่พิมพ์ จี สอง เว้นวรรคจำนวนได้เลยพี่ กระสอบใหม่พี่พิมพ์ จี สอง เว้นวรรคจำนวนได้เลยค่ะใครจะรับกระสอบใหม่นะคะ DXB นี่ปุ๊กก็เปิดไม่ต่ำกว่าพันแล้วเหมือนกันนะ <laughs> เปิดไม่ต่ำกว่าพันกระสอบแล้วค่ะ ขายมานานแล้วก็เปิดบ่อยทุกรอบที่เข้าที่แบบของเข้ามาเลยค่ะพี่ เปิดทุกรอบเปิดทุกล็อตเลยนะคะ ตู้เข้ารอบไหนนี่เปิดทุกครั้งเลยค่ะแล้วครั้งหนึ่งก็ไม่ได้แบบว่าเปิดแบบลูกสองลูกนะ อาทิตย์ที่แล้วก็เปิดอาทิตย์นู้นก็เปิดอาทิตย์นี้ก็เปิดอีกนะนี่ขนาดแบบเลือกลูกที่แบบสายรัดมันหลุดนะพี่
นึกแตก
สายรัดมันหลุดสายรัดมันแตกนะเวลาลงตู้บางทีกิ้งลงมาอย่างเงี้ยสายรัดมันหลุดอย่างเงี้ย นี่แบบ ดูดิพี่ขนาดเลือกแบบว่าหยิบลูกที่มันแบบสายรัดหลุดนะไม่มีการเลือกอะไรอย่างใดเลยนะพี่ดูได้หนึ่งกระสอบอีกลูกหนึ่งก็เหมือนกันสายรัดหลุดนะคะก็มาเปิดเนี่ยดูดิ
ๆนี่
เนี่ยสายรัดหลุด
ฮึบ
เราก็ไม่อยากส่งลูกค้าเนี่ยพี่เห็นไหมสายรัดมันหลุดกระสอบนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้สภาพอย่างนี้เลยสายรัดมันหลุดแต่พี่ดูงานข้างใน พี่ดูงานข้างในดิ สุดๆอ่ะ คือบางบางสวัสดีค่ะพี่ บางกระสอบอะเราเห็นว่าเออสายรัดมันหลุดสายรัดมันขาดเราก็ไม่อยากส่งไปไงไม่อยากส่งไปเดี๋ยวลูกค้าจะแบบว่าเฮ้ยทำไมได้กระสอบไม่สวยเลยกระสอบแตกนั่นนี่ตัดปัญหากระสอบแตกเปิดรีวิวเองเลย แต่ดูงานแต่ละตัวดิ เป็นไงพี่แต่ละตัว ช้ำไปเลย
สวยฉ่ำ
เออ นี่ นี่ก็เดนิมนะ เอช แอนด์ เอ็ม นะ
อืม
ดีเซล G-Star นี่พี่ไม่ต้องกลัวนะออกทุกสอบนะ DXB อ่ะ ออกทุกสอบเลย อือหือส่วนใครชอบ อี พี แซด นะคะ อี พี แซด เขาจะได้พวกอ่า แบนแล กระบอกเล็กผ้ายืดอ่าแต่ อี พี แซด เนี่ยเขาจะน้อยมากเลยที่เราจะเจอ biker เนาะเอ้ยไม่ใช่ DXB ไม่ค่อยเจอ biker แต่ อี พี แซด biker เยอะ อี พี แซด เนี่ย biker จะออกทุกกระสอบ ถ้าใครชอบแบบ biker ปนต้องไปเปิด อี พี แซด แต่ถ้าใครชอบแบบว่าดีเซล G-Star ในกระสอบ ต้องมาเปิด DXB ไซส์กระบอกเล็ก ผ้ายืดนะคะ feel คล้ายๆกัน feel คล้ายๆกัน นี่อันนี้ก็เดนิม วันนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะพี่นะ เป็นหวัด เป็นหวัดต้องขออภัย ตัวนี้โปรโมชั่นเหลือกระสอบละ หกพันแปดร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ หกพันแปดร้อย ค่ะ ทักบ้านฟ้ามาได้เลยพี่ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ ทักบ้านฟ้ามาได้เลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยพี่
ดีเถอะ
ดีเซลค่ะพี่ โปรโมชั่นเหลือกระสอบละ หกพันแปดร้อย ค่ะ สไตล์ขาดเนี่ยเขาก็จะขาดเดิมนะ คือขาดเขาก็เป็นขาดแบบเดิมๆของเขาอะ
นี่เดิม
ส่วนใหญ่ในกระสอบก็คือสียีนนะคะ ยีน ยีนเข้ม ยีนฟอก ยีนอ่อน ยีนบลู รวมๆกันนะพี่นะ รวมกัน อืม ป้ายดีอ่ะ โอ้ดูดิมันดีมากเลย สวย ทุกรอบที่เข้ามาพี่ คุณภาพอ่ะ เรา กระสอบเกรด A เลยพี่ กระสอบเกรด A หน้าป้าย หกสิบ พี ซี เอส ก็คือ หกสิบ ตัวพี่ ตามหน้าป้ายเลย
ๆหกสิบตัว
หกสิบ พี ซี เอส กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A เปิดมาคือขายได้ทุกตัวพี่ ตัวขาดตัวเสียตูดขาดตูดเปื้อนหรืออะไรพวกนี้จะไม่มีเลยค่ะ เพราะนี้มันเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A ค่ะ อืม เนี่ยดูได้เลยพี่ตูดเป้าเต็มทุกตัว ตูดเป้าเต็ม
เดนิม DXB เราก็เปิดให้สองกระสอบนะลูกค้า
อ่า DXB เปิดให้สองกระสอบเหมือนกัน สองเหมือนกัน
ดีเซล
ดีเซล
มาลูกค้าเดี๋ยวไปดูกระสอบที่สอง
เอชแอนด์ เอ็ม พี่ตีแหละ <laughs> เอช แอนด์ เอ็ม ได้เยอะอยู่ เอามาต่อกระสอบที่สองเลย ต่อ DXB อีกหนึ่ง ตัวนี้เป็นงานดูไบค่ะ DXB